ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่กำลังที่ไป เฮ็ดงานครับ เดินทางไปแล้วครับ แดดนะครับ เปรียงๆเลยครับ ตะเช้าโพด มื้อนี้ มื้อนี้แดดครับ แดดเช้ากับบ่ายมากับฝนตกคือเก่า ครับ บรรยากาศไปเฮ็ดงานครับจังซี่แหละครับซุมื้อครับ นี่ครับ วิถี ชาวแรงงานครับ เป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็ต้อง ออกไปทำงานนะครับ หาเฮ็ดงานครับ ก็คือนกอะครับ หาอยู่หากินนกมันยังตื่นเช้ากว่าเราครับ ได้ยินเสียงนกแต่เช้าก่อนเราตื่นซุมื้อแหล้วครับ คล้ายๆกันครับเฮ็ดจั่งใดครับ เราจั่ง สิหลุดจากวงเวียนนี้ครับ ครับ เขาเอิ้น สนามแข่งหนูครับทางภาษาการเงิน ของกูรู เพิ่นว่านะครับ ครับ อันนี้เป็นสนามแข่งหนูครับ เช้ามาไปเฮ็ดงาน เออ ให้คนอื่น เขาร่ำเขารวย เฮ็ดงานแต่เช้าฮอดค่ำ ครับคันเป็นออฟฟิศก็เลิกห้าโมงครับ ครับคันเป็นชาวแรงงาน พนักงานนะครับ ในสายงานการผลิตครับ ก็ เฮ็ดโอทีต่อ ครับ เลิกสองทุ่ม ครับ จนว่ามืดจึงได้กลับครับ แล้วก็วนลูปจั่งซี้แหละครับ ซุมื้อซุมื้อ ซุปีซุปีครับวนมานี่ครับ เฮ็ดจั่งใดครับจั่ง จั่งสิหลุดพ้น จาก สนามแข่งหนูแห่งนี้ครับ มันก็เว้ายากอยู่เดะครับ ครับ แต่สำหรับ คนที่เขามีความรู้นะครับ เขาก็สิหาความรู้ครับ ศึกษาหาความรู้ว่า เอ๊ะ เขาสิหาวิธีไส ครับ ที่สิหลุดพ้นครับ สำหรับเรา ครับ คนใช้แรงงานนะครับ ก็ ต้องคิดหาวิธีครับ วิธีใดที่จั่งสิดีที่สุดก็วิธีที่ดีที่สุดก็คือเฮ็ดตาม คนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ ครับ ก่อนอื่นก็ศึกษาซะก่อนครับ ศึกษา ศึกษาหาความรู้ เบิ่งว่าผู้ใดประสบความสำเร็จแน่ครับ นั่นก็เฮ็ดตามเขาครับ แต่ส่วนตัวผมนี่ก็ ก็เพิ่งมาเข้าใจครับ เพิ่งมาเข้าใจ เฮ็ดงานมาก็หลายปีครับ เพิ่งจะมาเข้าใจเรื่องแบบนี้ครับ เมื่อสองปีที่แล้วครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เฮ็ดงานมาแต่ แต่อายุสิบแปดปีพี่น้องครับ เพิ่งจะมาเข้าใจ ปี สองพันยี่สิบสาม ว่าโอ้ คนที่เขาหลุดพ้นจากวงจรสนามแข่งหนูนี่ เขามีแนวคิดจังใดครับ เขาก็เป็น เริ่มแรกเดิมที่เขาเจ้าก็เป็นชนชั้นแรงงานแหละครับ เขาก็ผันโตเจ้าของไปครับ จากที่ได้สัมผัสนะครับ เริ่มจากชนชั้นแรงงานนี่แหละครับ เดี๋ยวมาเป็น <coughs> เจ้าของกิจการนะครับ พูดนะครับพี่น้อง โอ้ รถหลายขนาดครับ ได้ครับ สิไปเฮ็ดงานซุมื้อนี้รถจังซี่ล่ะครับ หลายแฮงครับ เบิ่งแหน่พี่น้อง ครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮ็ดงาน เป็นลูกจ้างเขาครับ ยามใดน้อจังสิได้หลุดพ้นสนามแข่งหนูแห่งนี้ครับ ครับ พยายามอยู่นะครับ พยายามที่จะศึกษาหาความรู้ครับ รถหลายขนาดครับ แดดครับพี่น้องเอ้ย รถหลายแห้งครับ นี่ก็สิเป็นจังซี่แหละครับ บรรยากาศไปเฮ็ดงานซุมื้อครับ อ่า ก็สิได้ให้พี่ให้น้องได้เห็นสภาพครับ นี่คือสมเขาเขาเจ้าว่าบ่ครับ นี่คือสนามแข่งหนูนะครับ นี่ครับ ต่างคนต่างเร่งรีบไปเฮ็ดงานครับ ครับ มื้อใดแดดออกก็สิเป็นช่วงนี้ล่ะ บรรยากาศดีแน่ มื้อใดฝนตกนี่ก็รถติดครับ ฝนตกนี่รถติดครับ ครับ อันนี้ยังพอแล่นได้ครับ มันยังพอบางๆอยู่ครับ นี่ครับก็สิประมาณนี้ครับ เบิ่งดูครับ มอไซค์ครับ ก็สิเป็นประมาณนี้ครับ อันตรายอยู่ครับ ยามเลี้ยวยามโค้งมอไซค์ครับ ส่วนมากก็ที่ ไปเฮ็ดงานคือกันนะครับ ชาวแรงงานคือกันครับผู้นั้นหลายแห้งครับ ทางไปก็ไปทางมาก็มาครับ ชาวแรงงานครับ เฮ็ดจังไดครับก็ต้องมาหาวิธี สิหลุดพ้นครับ ของวงจรนี้ครับ หาวิธีหลุดพ้น วงจรนี้ก็คือ อย่างที่ กล่าวไว้ว่านั่นแหละครับ เงินเดือนออกปุ๊บ <coughs> ต้องจ่ายให้เจ้าของกันก็คือเก็บออมก่อนครับ นั่นแหละครับเป็นหนทางเดียวครับ ที่จะให้เฮาหลุดพ้นครับ เอ่อเมื่อมีเก็บออมได้แล้วครับ หลุดพ้นแล้ว พอเรามีเก็บมีออมเราก็อยาก อยากคิดต่อเลยครับเอ๊ะสิเอาไปเฮ็ดอีหยังต่อ ไปต่อยอดอีหยังต่อครับ เห็นบ่ครับอืม เดี๋ยวต่อยอด ครับก็ต้องหาวิธีแล้วแต่ เอ่อ ความถนัดของเราเนาะครับ เราถนัดแนวใดก็ ก็ไปเฮ็ดแนวนั้นครับแต่ว่าวงจรของการเป็นชนชั้นแรงงานเป็นลูกจ้างจังซี่ครับ คันผู้ใดออกได้เร็ว ก็มีอิสระเร็วครับ ครับ ครับ ก็ ท้ายที่สุดนี่ ก็คือเราต้องรู้ครับว่าคันเก็บออมนี่ เราจะเก็บออมในไสครับ คันเก็บออมเอาเงินไว้ในธนาคารซื่อๆนี่ครับ เงินเรามันก็สิเสื่อมลงครับ เสื่อมลง ทุกปีทุกปีครับ ครับก็คือเงินมันด้อยค่า เพราะมีเงินเฟ้อครับ จาก ความเขาเจ้าว่าครับ บอกว่าเงินมันเฟ้อปีละ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้คนเขาว่าทั่วไปครับแต่ว่ากูรูเขาบอกไว้ครับมันเกินนั่นครับ อย่างน้อยก็เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแสดงว่าเงินเราฝากไว้ในธนาคารออมไว้ในธนาคารนั้น มันสิเสื่อมลงมันสิด้อยค่าลงครับ โดยเงินเฟ้อครับปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย ครับ นะครับอันนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ ครับอันนี้ก็เข้ามาแล้วครับเข้ามาใน นิคมแล้วครับ ครับกำลังสิใกล้สิฮอดโรงงานแล้ว อันนี้ก็บางหันมันถนนใหญ่นะครับมัน รถมันเลยหลายครับ บัดนี้ก็มาเข้ามาในนิคมแล้วก็รถก็บางๆแน่ ครับ ครับมันนี้ก็สิ ฮอด โรงงานแล้วล่ะครับ ฮอดโรงงานแล้วครับ ครับฮอดโรงงานแล้วก็สิเลี้ยวเข้าไปแล้วก็ นี่ก็ไปจอดลงจอดรถนะครับ นี่ครับ โรงงานครับ พอดเซอานี่ซื้อมังเกิงอยู่นี่ ครับ นี่ครับ เขามาก็ดี ทาง นี่ก็จะมี ซุ่มจอดรถนี่ก็เขาปลูกต้นไม้ไว้ครับ ต้นสนครับเต็มอยู่ หกกับหก <laughs> เออ มีหอดตอย่ำใดก็ได้ มาจอดรถแต่ละเทียนี่ย่ำใดตอมันบินมากันแล่นแตกกันครับ นี่ครับมาจอดรถ ที่ใต้โรงรถครับ ครับผมวันนี้ก็ฮอด โรงงานแล้วครับ ก็ สิ้นสุด การบอกกล่าวเล่าเรื่องสำนีและพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับ